สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าช่องทิดหนวด V2 Channel ครับผม มื้อนี้ก็ มา ยามหนูพี่น้องยามตอนเช้า บ่ได้พามาใส่ครับพามายามเลย พาเบิ่งดอกบัวก่อนพี่น้องยามตอนเช้า ดอกบัวพี่น้องตามคลอง ดอกบัวงามพี่น้อง ดอกบัวขาว สำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิดหนวดนำเด้อครับผม เป็นคลองนี่นะครับพี่น้อง ยาวไปเลยพี่น้อง ครับบรรยากาศยามตอนเช้า ไปพี่น้อง หายามกันก่อน หาลุ้นเบิ่งดูเป็นจังได สำหรับผู้ที่กดติดตามให้ทิดหนวด ขอให้ มีความสุขความเจริญตลอดปี64แล้วครับเนาะ สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆ ผู้ใดบ่ทันละกดกะ กดให้นำครับผม <laughs> ไปพี่น้องไปลุ้น ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งสิมีติมซิมบ่ อ้าว กลับหายไปเลยพี่น้อง ไปไสบ่ งานเข้าไปแล้ว ไปทางไหนนอ เดี๋ยวพี่น้องขอหากลับก่อนวันนี้กลับหาย ผาดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกมายามอยู่นี่แล้ว โอ้ตัวใหญ่เติบพี่น้อง เดี๋ยว เจอกันไหม ลังแหลกเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้พวกเนี้ยพี่น้องบกมัน มาดีดอยู่นี่ กลับก็อยู่นี่ ฮะ อย่ามา ยามบ่วง หลักบ่วงมาใส่พี่น้องเสื่องบ่วงมาอย่ามาดามให้ หลังนี่บ่วงพี่น้อง จังว่าพิจารณามันไปใส่อีกแล้วเฮียอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนน้อง ส่องมืออีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ลุ้นต่อ มีดอิมซิม ตั้งเกดีนั่น ไป จำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ไม้ก็บ่ได้อันนี้ไว้ หลังหนึ่ง ไปพี่น้อง เหยียดเจเดเหยียดเจเดแล้ว พี่น้อง เอา แหกมันครับ ตัวแรกเสานี่ แกะเสือกก่อน มัน กับเหล็กสองหลังกับ หนูตัวหนึ่ง ถือว่า โอเคครับพี่น้อง ตัวแรกเสานี่ครับ มัน ไปพี่น้องหลังต่อไป ใส่ก็ใส่ฟ้าวๆดอกพี่น้องค่ำเลยเมื่อวาน เสียดายหลังแรกนะพี่น้อง เหลือใจหลาย หลังนี้ดิ อ้าวลั่นผิดพลาดบ่ ตามันนี่อ๋อ ลุ้นต่อครับลุ้นต่อ เหลืออีก7ครับกับเหล็ก มีหญ้าให้มัดบ่ได้มัดเลยพี่น้องบ่ได้ไม้เลย จักอยู่ไสใส่ไว้ก็ได้ ไปย่างหาก่อนพี่น้องโอ๊ยโอ๊ย แวะดูบัวก่อนครับ
ค่ะ
บัวพี่น้องบัวขาว
หน้าฝนเขาจะออกดอกเยอะกว่านี้
เพิ่นกำลังเก็บอยู่ครับ เอาไปแกงเพิ่นนะ
ใช่เขาเอาไปแกงเอาไปผัด
ทำกับข้าว
ใช่ เอาไป ทำ กับข้าว กินกับน้ำพริก ได้หมด
อ๋อครับ เพราะผมเดินดูอยู่เมื่อเช้านี่ว่าเห็นดอกมันสวยดี
อ่าฮะ
ว่าเขาไม่กินกันเห็น <laughs>
อ๋อ ก็เพิ่งจะเก็บไปเมื่อวานซืน
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
แวะเบิ่งบัวพี่น้อง <laughs> ที่แรกว่าแม่นเพิ่นบ่กิน กินเสย ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องกินบ่คือกัน บ้านเฮาบ่เห็นพี่น้องบัวขาวจังซี่ขนาดว่าบัวแดงบัวหยังยังบ่ทันได้เห็นไผค่อยแกงเลยบ้านเฮาทางมุกดาหาร <laughs> แล้วแล้วครับ ไปพี่น้อง ลุ้นต่อบัดนี้ ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้หลังแก้แค้นพี่น้อง แต่สิมีบ่มี คันนี้มารอบสองแล้วครับ รอบสองรอบนี้ล่ะ คาใจมื้อกับเหล็กหาย ใช่ มีกับสองหลังสามหลังใส่อยู่นี่ ย่างบ่เห็นจักเทื่อแล้วพี่น้อง เป็นแนวเลย ย่างอีก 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 โอ้ย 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 มันหอดบ่ ย่างอีก ย่างอีกพี่น้อง ย่างอีก อ้าว โอ้ย แม่นสาดมันหนูตัวนี้ คันแข้วพี่น้อง พุ้นนะ กัดเชือกขาดม้วนอุ้ยปุ้ย สองรอบเลยพี่น้อง นี่ก็บ่ลั่น โอ้ย ไปพี่น้อง ลุ้น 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 โอ้ย โอ้ย ยังดีได้แต้มหนึ่งพี่น้องเลย คันแข้วนำหนู เอาไอ้นี่แหละ มันก็ดีดอยู่ตัวละพี่น้อง แต่มันหักบ่เข้า ใส่ไว้อยู่บ่แถวนี้ ใส่ไว้บ่เนาะ ยังว่าใส่อยู่นะพี่น้อง แต่บ่เข้าพี่น้องเอ้ย เซ็งหลาย กำลังมากินข้าวหนูนะพี่น้อง รอบสองดอกวะ หลังที่เก้า พี่น้อง เชือก อ้าว โอ้ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง หนูยังน้อยอยู่ เอ้า พอดีปิ้งอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ครับไข่แตกเลยพี่น้องเอ้ย ชน หลังสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง ปิดดักวันนี้มิดอิ่มซิม ดีดพี่น้อง <coughs> นี่ครับ หนูน้อยวะ หนูใหญ่เขาเจ้าไปกินเบิดแล้วที่หนวดว่า เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอสรุปผลงานครับ สองแต้มพี่น้อง ก็ถือว่าพออยู่พอกินครับผม หนูมันน้อยอยู่ครับ มันใหญ่บ่ทันเขาเจ้ามาใส่หลายคนอยู่ กะจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องสุผู้สุคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิดหนวดนำเนาะครับเนาะ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้ทิดหนวดเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ขอให้พี่ให้น้องสุผู้สุคนพ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตรายครับ สุดท้าย สวัสดีครับ